Smart Engine เครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Honda Super Cub ซี ร้อยสิบ มีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง และมันแรงขึ้นจนสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่กัน เราจะมาหาคำตอบด้วยการดูรายละเอียดและทดสอบขับขี่จริงดูครับ ในครั้งนี้ผมได้มีโอกาสเอา Honda Super Cub ซี ร้อยสิบ มาทดสอบขับขี่ในรูปแบบของการขับขี่จริงในชีวิตประจำวัน และแม้ว่า Honda Super Cub จะถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่มรถครอบครัว แต่ทว่า ซี ร้อยสิบ กลับเป็นรถครอบครัวที่มีความโดดเด่นแตกต่างจากรถครอบครัวรุ่นอื่นๆ คือมันเป็นรถครอบครัวที่มีความเป็นแฟชั่นอยู่ด้วยนั่นเอง หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือโดยปกติแล้วรถครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นรถที่แบบเชยๆ หรือว่าเป็นรถที่เหมาะกับผู้ใหญ่ที่มีอายุมากๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ในตัว Super Cub เนี่ยมันกลับเป็นรถครอบครัวที่สามารถเข้ากับผู้ใช้งานได้แบบครอบคลุมทุกเพศทุกวัย แถมสไตล์ของตัวรถเนี่ยก็ยังมีความแนวแบบชิคๆ cool ๆที่สามารถขับขี่เท่ๆได้อีกด้วย ซึ่งมันก็จะถูกพัฒนาภายใต้คอนเซปต์ Find Your Original หรือความ Original ที่เป็นคุณ และนั่นจึงทำให้รถรุ่นนี้ถูกดีไซน์ในแบบ Original ครับที่มีเอกลักษณ์ความคลาสสิกราวกับออกมาจากยุค ห้าสิบ ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันผู้ออกแบบก็ได้ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆให้เข้ากับความคลาสสิกได้อย่างลงตัว ด้วยการใช้ไฟหน้าทรงกลมแบบ แอล อี ดี ที่สามารถส่องสว่างได้กว้างไกล และมีไฟเลี้ยวทรงกลมแบบแยกส่วนอันเป็นเอกลักษณ์ มีกระจกมองข้างที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้เป็นทรงกลมที่สามารถเข้ากับความคลาสสิกของตัวรถได้อย่างลงตัวโดยสรุปแล้วนะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยต้องถือว่า Honda สามารถทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะแม้ว่ามันจะเป็นรถครอบครัวที่ดูมีความคลาสสิก แต่ความคลาสสิกนี้กลับไม่ใช่ความโบราณที่ไม่สามารถเข้ากับไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นในปัจจุบันได้ เพราะแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้มันขับขี่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่สนามได้ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นรถที่สามารถเข้ากับไลฟ์สไตล์ปัจจุบันของคุณได้อย่างลงตัวในแบบที่รถครอบครัวรุ่นอื่นๆไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน ก็นอกจากความชิคๆ cool ๆของรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว Super Cub ก็ยังได้รับการยกระดับเทคโนโลยีใหม่รอบคันเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่เฟรมตัวใหม่ที่มีความแข็งแรงกว่าเดิม ทำให้สามารถรองรับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลับมีน้ำหนักที่เบาลงนะฮะ ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถควบคุมมันได้ง่ายดายยิ่งขึ้น ให้ความมั่นคง แต่กลับสามารถขับขี่ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยหากเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าในรุ่นนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักรวมที่เบาลงถึง สาม กิโลกรัมด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นรถที่สามารถขับขี่ได้ง่าย และเป็นมิตรกับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย Super Cub ซี ร้อยสิบ จะได้รับการติดตั้งขุมพลังเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างเครื่องยนต์ Honda Smart Engine ที่มีขนาด หนึ่งร้อยสิบ cc โดยจะสามารถทำงานได้เงียบมากกว่ารุ่นก่อนหน้า จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ และขับขี่ง่ายด้วยระบบเกียร์วน สี่ ระดับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำหรือเลี้ยงคลัตช์ให้ความประหยัด แรง ทนทาน จากการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ดังต่อไปนี้ การปรับองศาการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงสู่ห้องเผาไหม้โดยตรงทำให้สามารถเผาไหม้ได้อย่างหมดจด ให้อัตราประหยัดน้ำมันสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร โดยผ่านการรับรองระบบบำบัดไอเสียมาตรฐานระดับ เจ็ด โดยสถาบันยานยนต์ เครื่องยนต์ใหม่ที่ได้รับการเพิ่มระยะชักให้ยาวขึ้น ทำให้มีกำลังอัดมากขึ้น กำลังและแรงบิดก็มากขึ้นในรอบต่ำถึงกลาง ทำให้สามารถออกตัวได้เร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ยคุณจึงสามารถใช้มันบรรทุกสัมภาระหรือขับขี่ขึ้นเนินได้ดียิ่งขึ้นไปด้วย การเพิ่มประสิทธิภาพของระบบหล่อลื่นให้ดีขึ้นทำให้เครื่องยนต์ทนทานและมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้นไปอีก โดยจากการทดสอบเนี่ยผมพบว่าเครื่องยนต์ตัวนี้แรงขึ้นจริงๆนะฮะ แต่ความเร็วสูงสุดที่มันสามารถทำได้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อนๆลองไปชมผลจากการทดสอบในครั้งนี้กันเลยดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆในตัวรถกันบ้าง จากที่ผมลองขับขี่ดูพบว่าผู้ออกแบบได้พัฒนาฟังก์ชันต่างๆได้ดี ทำให้สามารถใช้งาน ซี ร้อยสิบ ตัวนี้ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น อย่างเบาะนั่งขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบแถวยาวตอนเดียว ที่ทำให้ผู้ขับขี่มีพื้นที่สามารถเลือกขยับเพื่อปรับการนั่งได้อย่างอิสระ และยังมีมือจับโครเมียมที่สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซ้อนท้ายได้เป็นอย่างดี โช้คอัพหน้าและหลังมีการออกแบบให้มีระยะการยุบที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สามารถดูดซับแรงกดจากการบรรทุกของหนักๆได้ดี แถมยังส่งผลให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นด้วย หน้าปัดเรือนไมล์แบบใหม่ถูกเพิ่มจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี Digital Multimeter ให้ข้อมูลครบถ้วนทุกรายละเอียด อาทิตำแหน่งเกียร์ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการสิ้นเปลือง นาฬิกาบอกเวลา ระยะทางรวม และทิศระยะทางที่ตั้งค่าไว้ ซึ่งหากเราลองเปิดกล่องเก็บของข้างรถ ก็จะพบว่าด้านในมีถุงอุปกรณ์มาให้ด้วยซึ่งหากจะเปิดกล่องนี้อาจจะต้องรู้วิธีเปิดซะหน่อยนะฮะ ถึงจะสามารถเปิดกล่องนี้ได้ง่าย แต่จริงๆแล้ววิธีเปิดกล่องก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ก็เพียงแค่ให้ใช้กุญแจไข และใช้นิ้วมือแงะด้านล่างกล่องออกมาด้วยเท่านั้นเองครับ ถึง Super Cub C ร้อยสิบ จะเป็นรถเกียร์ แต่มันก็สามารถขับขี่ได้ง่ายจนคนที่เคยชินกับการขับขี่รถแบบออโต้ก็สามารถขับขี่ได้ เพราะการปรับเปลี่ยนเกียร์ของระบบเกียร์วนสามารถทำได้อย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์ซึ่งหากคุณจะเปลี่ยนเกียร์ขึ้น ก็แค่กดเท้าไปที่คันเกียร์ด้านหน้า และหากคุณจะลดเกียร์ลง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดส้นเท้าลงบนคันเกียร์เท่านั้น และนี่ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ C ร้อยสิบ เหมาะกับผู้ขับขี่ที่มีทักษะการขับขี่ทุกระดับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ขี่รถเก่งหรือไม่ ก็สามารถใช้งาน C ร้อยสิบ คันนี้ได้อย่างแน่นอน ในครั้งนี้นะครับ Honda Super Cub C ร้อยสิบ จะมีให้เลือกทั้งสิ้น สาม แบบ สาม สไตล์ ได้แก่ สาย Original สีขาวที่ดูเรียบง่ายแต่มีสไตล์ สาย Outdoor สีแดงสด เหมาะต่อการออกไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ได้ทุกที่ และสุดท้ายสำหรับสายอาร์ตที่มาในสไตล์คู่สี two-tone อย่างสีเหลืองขาว สีชมพูขาว และสีน้ำเงินขาวที่ผมเอามาขับขี่ในวันนี้ ซึ่งลูกเล่นของคู่สีแบบ two-tone จะมาช่วยเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับตัวรถไปอีกระดับหนึ่ง ส่วนราคาแนะนำก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท และนี่ก็คือตารางผ่อน เพื่อนๆสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูไม่ทันเนี่ย ก็สามารถแคปหน้าจอเพื่อเก็บเอาไว้ดูได้เลยนะฮะ และถ้าหากว่าใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ ก็สามารถเข้าไปจับจองได้ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศเลยนะครับ และทั้งหมดนั้นนะฮะก็คือข้อมูลของตัวรถและเรื่องราวการทดสอบ Honda Super Cub C ร้อยสิบ รถที่ได้ชื่อว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลก ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบรถรุ่นนี้นะ แล้วก็อยากจะรู้ประวัติความเป็นมา หรือว่าการถือกำเนิดขึ้นของ Honda Super Cub ก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปที่มีเนื้อหาโดนๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่า passive income ที่แท้จริง คือการมีรายได้แม้ยามหลับ เฮ้ย อย่างนี้ยามหลับก็รวยทุกคนเลยดิ ก็จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าในตอนนี้เวลาหมดลงแล้ว ยังไงเรามาพบกันใหม่ทีในคลิปหน้าแล้วกันครับผม